น้องซีจัดการ
รับทราบ ดูซิจะเล่นหุ้นยังไง
บ้าแล้วฉันมีมือถือเล่นได้แล้วมือถือล่ะ
ใช่เครื่องนี้ไหม
มือถือแพงเหรอไม่มีปัญญาซื้อเหรอจะขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวออกไปเล่นหุ้นที่ตลาดเลยแล้วก็ซื้อมือถือ
นี่ <laughs> คุณยาย
ฮะ
จะขังพี่รองไว้จนกว่าจะปิดตลาดเหรอ ถ้าเขาปวดฉี่จะทำยังไงอะ
ข้างในมีขวดพลาสติก
ฮะ และถ้าปวดอึล่ะ
เอ้ยยายไม่สนหรอกร้านเฝ้าเขาไว้นะยายจะกลับไปเฝ้าร้านก่อนแป๊บเดียวก็มาวันนี้ยายจะไม่ทำอะไรเลยจะมาเฝ้าแค่หยีหยางกวงเฮ้อ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องมีคนรับบทนางมารได้
นี่ขังฉันไว้ทำไมเนี่ยปล่อยฉันออกไปนะน้องซี
เฮ้อ
คนอย่างหยีหยางกวงต้องรวยคนอย่างหยีหยางกวงต้องเป็นเศรษฐี คนอย่างหยีหยางกวงต้องรวยคนอย่างหยีหยางกวงต้องเป็นเศรษฐี ฉันคือเจ้าพ่อตลาดหุ้นยา เย้
เย้ย นี่
เฮ้ย
ผีหลอกเหรอฮะปีนท่อน้ำลงมาเหรอฮะ
2 วันแค่2 วันนะอยากจะให้นั่งก็นั่งยืนก็ยืน
ไอ้หลานเวรกลับบ้านกับยายห้ามวิ่งหนีนะ
โถ่คุณยายแต่ฉันไม่ทันอยู่แล้ว
ถ้ายังไม่หยุดยายขอตัดขาดความสัมพันธ์กับแก
โถ่เอ้ย งั้นก็วันเดียวรับปากเลยจะไม่แตะต้องมันอีกบาย
แน่เดี๋ยวเถอะ ต้นไม้ให้พลังฉันหน่อย
天天都像喪屍，隨便馬馬虎虎的過日子，出走也是隨意，大家。